เมริซังโนฮิซึจิฮิซึจิฮิซึจิเมริซังโนฮิซึจิวะคาวาอิเนะ เมริซังเลี้ยงอะไร ไม่ใช่หนูมาลีมีลูกแมวเหมียวแน่นอน เป็น ฮิซึจิ ก็คือ แกะนะครับ แกะเนี่ยมีมีมีเขาเขาแกะเนาะแกะตัวผู้ไงนะครับ แล้วมีขนฟูๆเข้าไปสิ นี่ฮิซึจินะครับออยมีอ่านว่าโยใส่น้ำเข้าไปครับ ใส่น้ำเข้าไป แกะเนี่ยไม่ได้อยู่โซนเอเชียแน่นอนนะครับ เป็นข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากทางตะวันตกนะฮะ ก็จะเป็นแบบ Western style นะครับ โยฟุกุ เสื้อผ้าแบบตะวันตกนะฮะ ใส่สูทใส่เนคไทนะฮะ โย ชิสึนะครับ ห้องแบบตะวันตกมีเตียงไง ถ้าแบบตรงข้ามคือวะใช่ไหม วาชิสึ ห้องแบบญี่ปุ่นก็จะนอนเสื่อทาทามิใช่ไหมครับ วาฟุกุก็จะเป็นคิโมโนะเป็นชุดคิโมโนะไปนะครับ โยชกุ อาหารแบบตะวันตกนะฮะ ก็จะเป็นสเต็กเป็นสปาเกตตี้ไปนะครับ แต่ถ้าวาโชกุก็จะเป็นแบบญี่ปุ่น เหมือนวากิวนะ เนื้อญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ทีนี้ครับ มีส่วนประกอบของแกะ แกะนี่นะครับ แล้วก็ ตัวด้านซ้ายเราเจออยู่แล้วนะครับ ตัว ตาใช่ไหม เป็นเสื้อตาแกะ นี่เป็นตานะครับเซนเซเล่นเสียงเป็นตรานะฮะ เสื้อตาแกะครับ ใส่สวมใส่นะฮะ คิรุสวมใส่ส่วนบน ชาโจคิมัสนะครับ แต่ว่าถ้าอ่านว่าซึกุจะแปลว่ามาถึง มาถึงก็ใส่เสื้อเลยนะซึกุนะครับออนนี้อ่านว่าจักคุใช้นับ เป็นลักษณะนามก็ได้นะครับหนึ่งชุดสองชุดนะครับอิจักคุนิจักคุนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปลิงก์กับตัวนี้นะครับ ตัวโตที่แปลว่ามาถึงเหมือนกันนะครับ ก็คือโตจักคุ เดนชากะโตจักุชิมัสโกจุยคุดาไซ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ รถไฟกำลังจะมาถึงแล้วนะครับโตจักุชิมัส สึกุอุจินิซุยตะถึงที่ไหนนะครับ ใช้ตัวช่วยนี้ เพราะว่าเรามุ่งเข้าไปนะ อุจินิซุยตะถึงบ้านแล้วนะครับโตจักุก็จะเป็นแบบศัพท์ทางการนิดนึงนะครับ เอาไปใส่ตัวนี้ครับคิโมโนะ โมโนะก็คือของของที่ใช้สวมใส่ก็เป็นชุดคิโมโนะนั่นเองนะครับ เป็นวาชุอ่าเป็นวาฟุกุอ่ะเป็นชุดแบบ ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ นี่สวมใส่ส่วนบนนะครับอุวากิเติมเต็นเตนิดนึง เพราะว่าเอามาชนกันใช่ไหม อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ ไม่ได้อ่านว่าอูเอะแต่อ่านว่าอูอากิ เสื้อนอกนะครับ เสื้อนอก มีเสื้อนอกก็ต้องมีเสื้อในเป็นชิตากิ ชิตากิ ชุดชั้นในนั่นเอง ใส่ข้างล่าง เหมือนถุงเท้าใช่ไหม คุซึชิตะ ก็ใส่ข้างในอีกทีนึงนะครับ ใส่ข้างในรองเท้านะฮะ ทีนี้กลับมาที่แกะของเรา เมื่อกี้แกะอยู่นี่นะฮะ แกะอยู่นี่นะฮะ แกะอยู่นี่นะครับ แกะอยู่นี่นะครับ นี่คือแกะนะครับ แกะตัวเป็นไงฮะ ตัวใหญ่ แกะตัวใหญ่ไง มันก็คือแบบตัวที่สวยที่สุดอยู่ในฝูงใช่ไหมฮะ อุซึกุชิ อุซึกุชิ มันสวย มันต่างกับขี้เหร่ยังไง ขี้เหร่อาจจะสวยธรรมดา แต่ว่าอันนี้สวยแบบงดงามอ่ะ สวยแบบฟรุ้งฟริ้งอ่ะ อุซึกุชิ นะครับ ออนโยมิอ่านว่าบิ บิจิน อันนี้ก็ตรงตัวเลยก็คือคนสวยนะครับ บิจุสึ จุสึเรียนไปแล้วเกี่ยวข้องกับเทคนิคใช่ไหม ใช้เทคนิคเพื่อให้เกิดความสวยงาม คืออะไร ศิลปะนะครับ บิจุสึคัง หอศิลป์แบบนี้ นี่ และนี่คือการแตกคันจินะครับ สำหรับแกะ เจอการแตกคันจิแบบนี้เต็มๆได้ในคอร์สเรียนนะครับ โคเรเดอุวาริมาโช โอซึกาเรซามะเดชิตะ。